สำหรับการสร้างแบบนี้นะคะ มีข้อเสนอแนะอยู่ 6 ประการด้วยกันค่ะ 1. คำถามควรจะอยู่ในรูปคำถามที่สมบูรณ์นะคะ 2. ตัวเลือกที่กำหนดควรเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ และมีประมาณ 5-6 ตัวเลือกนะคะ หากมีจำนวนตัวเลือกมากกว่านี้จะยุ่งยากแก่ผู้ตอบค่ะ 3. ค่ะ ตัวเลือกแต่ละตัวควรมีอิสระต่อกันนะคะ 4. ค่ะ ข้อความที่เขียนซ้ำในตัวเลือกควรไว้ในตัวคำถามนะคะ 5. ค่ะ ควรจัดเรียงตัวเลือกตามลำดับอย่างสมเหตุสมผล หากคำตอบเป็นตัวเลขควรจัดเรียงตามลำดับค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ตอบหาคำตอบได้ง่าย ดังตัวอย่างนะคะ ท่านใช้เวลาในการอ่านประมวลสาระชุดวิชาวิทยานิพนธ์กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ choice แรกค่ะ 1-3 ชั่วโมง choice 2ค่ะ 4-6 ชั่วโมง choice 3ค่ะ 7-10 ชั่วโมง และ choice 4ค่ะ มากกว่า 10 ชั่วโมงนะคะ ข้อเสนอแนะข้อที่ 6 ค่ะคำตอบที่ให้ผู้ตอบเลือกตอบควรอยู่ในวงเล็บหรือเว้นช่องว่างไว้หน้าตัวเลือกค่ะ